ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของอาจารย์ชมพู่ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าสองสาม ห้าศูนย์เก้า ครับเลขล่างเขาออกสามห้านะพี่น้อง ครับของอาจารย์ชมพู่งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาอชมพู่ บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับสองเน้นที่สอง ครับสองกับบ่มาเจ็ดกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุด บ่ว่าครูบาอาจารย์ใดนะพี่น้อง ครับมื้อนี้มาแล้วพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบ ครับบนล่างวิ่งลูด เจ็ดกับหก เจ็ดกับหกเน้นที่เจ็ดนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับ สองสี่ สองหก สองเจ็ด หกสาม หกสี่ หกห้านะครับ หกตัวพี่น้องหกหางเน้นหกหางเนาะครับเนาะ สี่เจ็ดห้านะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมักชอบตัวใดก็พิจารณามาเลยพี่น้องเด้อ เหลือสองหางสองหกกับหกห้าพี่น้องบ่เน้น นะครับ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งนะพี่น้องเนาะอาจารย์เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับยี่สิบทับสิบทับหกแปดลาวพัฒนา วิ่งลูดเจ็ดกับหก เน้นที่เจ็ด นะครับบนล่างเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสองสี่สองหกสองเจ็ด หกสามหกสี่หกห้า ครับเลขสามตัวกับสี่เจ็ดห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม